ำหรับคนที่รอผลการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสได้รับข้อความให้รอผลภายใน สาม วันจะรู้ได้อย่างไรว่าได้รับสิทธิ์คลิปนี้มีข้อมูลมาบอกค่ะ ก่อนฟังพร้อมกันเนี่ยใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส นะคะ เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ และวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ก็มีการนำสิทธิ์ของคนที่ไม่ผ่านนะคะ มาให้คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยได้ลงทะเบียนเพิ่มเติมเมื่อเช้านี้นะคะ สี่แสนกว่าสิทธิ์เนี่ยชั่วโมงกว่าๆก็หมดลงแล้วนะคะ ใครที่อยากจะรอลงทะเบียนอีกติดตามพรุ่งนี้เช้านะคะประมาณตีสี่ตีห้าก็เข้าไปเช็คที่เว็บไซต์ได้เลยนะทุกคน ลิงก์แปะไว้ให้ใต้คลิปนี้ไม่ต้องกลัวเป็นลิงก์ปลอมนะคะ ไม่ใช่ลิงก์ลงทะเบียน เป็นแค่ลิงก์เช็คสิทธิ์เท่านั้นนะคะ เป็นแค่ลิงก์เช็คจำนวนสิทธิ์สามารถกดได้นะคะ ไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรเลยนะคะ กดเข้าไปดูยอดจำนวนสิทธิ์คงเหลือเท่านั้นนะคะ และคนที่ลงทะเบียนได้รับการแจ้งเตือนว่าให้รอผล สาม วัน ก็จะได้รับการแจ้งผลแล้วนะคะ อาจจะเป็นภายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครได้รับข้อความแล้วก็มาอัปเดตกันด้วย สำหรับคนที่ไม่ผ่านนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนทั้งในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังเองนะคะ แล้วก็เป็นข้อความมาด้วยนะ ก็จะแจ้งเตือนเลยว่าลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ไม่สำเร็จเนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไขโครงการค่ะ ส่วนคนที่ผ่านนะคะ ก็จะแจ้งเตือนทั้งสองช่องทางเช่นเดียวกันนะคะ เป็นข้อความมาในมือถือด้วย แล้วก็แจ้งเตือนในแอปพลิเคชันด้วยนะคะข้อความแจ้งเตือนจะบอกเลยว่าลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส สำเร็จ คุณสามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไป ใครได้รับข้อความตอนไหนยังไงก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆอ่านกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนคาดว่าในวันนี้นะคะ อาจจะมีการเริ่มทยอยแจ้งสิทธิ์กันแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะคะ มีการตัดสิทธิ์ออกมาให้ถึง สี่แสน สิทธิ์เลย ใครอยากลงทะเบียนอีก รอติดตามได้วันพรุ่งนี้นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง พลัส แล้วก็ไปเช็คจำนวนสิทธิ์ได้เลย วิธีการเช็คจำนวนสิทธิ์ทำคลิปไว้ให้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ย้อนกลับไปดูกันได้ สำหรับคลิปนี้มาบอกให้แล้วนะคะ ว่าแบบไหนผ่านแบบไหนไม่ผ่าน ฝากบอกต่อฝากกดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ